หลังจากเราขันออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการใส่ เอาเส้นลวด ใส่เข้าไปในร่อง ของน็อตนะครับ ใส่ไปแค่ ให้มันชนกับน็อตอีกฝั่งหนึ่งพอ แล้วก็ใส่เข้าไปในร่อง ค่อยๆดัน ค่อยดันใช่ไหมครับค่อยดัน แล้วก็ขัน ค่อยๆขันก็จะดึงเข้าไปเอง ครับพอขันได้ ก็ล็อก ปิดเหมือนเดิม แล้วก็ขันปิด ครับ พอเสร็จก็เอาตัว เทฟลอน ก็เอาแผ่นเทฟลอนปิดทับเส้นลวด เส้นนี้ เป็นอันเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่ในเครื่อง ใช้ต่อได้เลย